ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีการ์ดไฟนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับ vanguard ใบใหม่ของ Aqua Force นะครับนั่นก็คือระลอกคลื่นกัปปนา Genovious นะครับผมที่มีความสามารถ act ช่อง vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn soul blast หนึ่งดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองเลือกไม่เกินหนึ่งใบ call ช่อง rear แล้วก็สับกองครับ แล้วอีกความสามารถหนึ่งที่เก่งมากๆ นั่นก็คือ auto ช่อง van เมื่ออยู่ในโจมตีถ้าไม่มี unit แถวหน้าที่ stand อยู่ counter blast หนึ่งเลือก rear ของคุณหนึ่งใบ stand อยู่ในนั้น ถ้า damage zone คุณมีสี่ใบหรือมากกว่า stand rear guard ทั้งหมดของคุณ แล้วก็ถ้าคุณมีระลอกคลื่นที่สูงขึ้น พาฟอสอยู่ใน soul unit ที่ stand ด้วยความสามารถนี้ทั้งหมดบวก ห้าพัน นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าโหดมากๆเลยนะครับ ค่อยสมกับเป็นการ์ดที่แบบรอคอยมานานเนาะ การ์ดใบนี้นะครับ โดยส่วนมากเนี่ยเขาจะเอาไปเล่นกับทาวะนะครับ เป็น van รองเนาะ แต่ว่าในวันนี้ผมจะจัดมันโดยการที่เอามันเป็น van หลักนะครับ ใส่มันตัวเดียวเลยสี่ใบนะครับผม อ่า ก็ มันก็จะเล่นได้แหละ เล่นได้ แต่ว่าจะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเจอคนที่เขารู้ รู้แก้วเรานะครับผมเขาก็จะกัก dam ทำให้เราลุก rear ทั้งหมดไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เราไปดู decklist ของ deck นี้กันดีกว่าครับผม ไปกันเลย เอาละครับมาเรามาดู decklist ของ deck นี้กันดีกว่านะครับผม อันดับแรกเริ่มที่ vanguard เกรดสามนะครับ นั่นก็คือ Genovious ใส่ไปเลยสี่ใบนะครับผมนี่ตัวหลักของเรานะครับ ต่อมานะครับเกรดสองนะครับ ตัวสำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นคือระลอกคลื่นที่สูงขึ้น พาฟอสนะครับผมอ่าเป็นการที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราไม่มีใบนี้อยู่ใน soul ตัวที่ลุกมาจากความสามารถ Genovious ก็จะไม่ได้บวก ห้าพัน นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ ride เป็น van เกรดสองก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะตัวพาฟอสเนี่ยมันจะมีความสามารถเมื่ออยู่ในโจมตี soul blast หนึ่งดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองคุณเลือกระลอกคลื่นกัมมานา Genovious จากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบ แสดงและนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ ถ้าอยู่นี้อยู่บนช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ unit นี้เข้าสู่ soul นะครับผมนี่เผื่อเราหลุดเกรดมันนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวมันก็ยังยัด soul ได้นะ ต่อมานะครับ Coral Assault นะครับใส่สี่นะครับผมการ์ดสามัญประจำ Aqua Force นะครับ Pursuit Assault นะครับ ใส่มาสี่เลยนี่ตัวตัวจั่วหามของนะครับ ต่อมา Terrifical Dragon นะครับผมใส่สามนะ อ่าเดี๋ยวตัวเขาเรียกนะตัวกิน soul มันเยอะเกินก็เลยใส่มาสามใบนะครับผม เป็นตัวตี wave แรก ต่อมานะครับ Repel Strike Dragon อันนี้ใส่สี่ อ่านอกจากลุกได้แล้วยังมีพลังบวกตั้ง หนึ่งหมื่น โคตรดี ต่อมานะ Battle Siren เนลิซ่านะครับผมใส่สี่อ่ามาเติม soul ได้ด้วย ต่อมานะครับ เกรดหนึ่งที่ออกมาพร้อมคู่ของ Genovious นะครับนั่นคือแล้วรอบคืนอันเงียบสงัดโซทิริโอนะครับใส่สี่นะครับผมนี่ ตัวมานะครับมีความสามารถเมื่อลงช่อง van ดูการ์ดเจ็ดใบ เลือกลอกคลื่นกับมานา Genovious หรือลอกคลื่นที่สูงขึ้นพาฟอสจากนั้นไม่เกินหนึ่งใบ แสดงและนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือคุณและสับกองนะครับนอกจากนั้นยังมีความสามารถ auto ช่อง rear หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่ออยู่นี้ stand ด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณทีนี้บวก ห้าพัน จนจบ turn นะครับผมนี่ เอาไปเล่นกับทาวาสก็ได้นะครับผม แล้วนะครับวิวเอสซนะครับใส่มันสอง ก็เอามาจั่วตอนเป็น van ได้ หรือเอามาสลับที่นะครับ เพื่อตีเอา wave ให้มากขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นฮิลเกตสามนะครับ ใส่มาสี่ใบ ต่อมาก็เป็น พี จี นะครับผม draw พี จี ใส่สี่ แต่เนี่ยถ้าใครคิดอยากจะเขาเรียกนะเกมไวเนาะ deck นี้ต้องใช้เกมไวนิดนึง ก็ใส่เป็นคีคีพิทักษ์สองใบได้นะครับผมในความคิดผม แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า อยากได้มือมากกว่านะ บางทีเราขาดตัวเล่นก็เลยใส่เป็นดอซี่นะครับผม ต่อมานะครับ Critical Trigger นะครับ ใส่มาแปดเลย แล้วก็ตัวเริ่ม อะไรก็ได้เนาะอ่า deck นี้ เล่นไม่ยากนะครับ ทำ dam ให้ตัวเองได้สี่แล้วลงตัวเล่นไปเยอะๆ แล้วก็ ตีเขาจนแบบ มือแหกอะมือแหก dam ไหลได้นะครับผม แต่ว่าบางทีถ้าคุณชอบเจอเพื่อนที่แบบที่คุณเล่นด้วยเนี่ยเป็นประเภทแบบ กักนะบางทีแบบเอ้ย ดันให้เราแค่สามแล้วรอแบบหวดทีเดียวจนแบบ dam หกเนี่ยก็แนะนำว่าให้ เอาไอ้ตัวเนี้ยอ่าออกสักสองใบหรือไอ้นี่หนึ่งใบไอ้นี่หนึ่งใบนะครับ ออกแล้วก็ใส่เป็น van รองสักตัวหนึ่งอย่าง เลวอนนะในส่วนตัวผมก็มองเป็นเลวอนหรือไม่ถ้าใครก็ใจรักนะครับก็เป็นเทรทัไดดราก้อนก็ได้นะครับผม ก็ จบกันแล้วนะครับสำหรับ deck นี้นะ deck นี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับผม การ์ดมันแบบเล่นง่าย แล้วก็นอกจากไปเล่น V ได้แล้วยังเอาไปจัดพรีเมียมได้อีกด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปคิดก่อนว่าจะเอาไปจัดพรีเมียมยังไงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ